สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ มาจ้าทุกคน มากินข้าวเที่ยงนำสาค่ะทุกคน บ่แม่นข้าวดอกจ้า มื้อนี้ตำบักแตงค่ะพี่น้องจ้า ตำแตงกับขนมจีนค่ะ แล้วก็มีผักกาด ผักกาดแก้วนะคะเนาะ มาจ้า มากินนำกัน <laughs> กินข้าว กินตอนบ่ายโมงอีกแล้วค่ะ ตำบ่หลายค่ะทุกคนค่ะ ตำน้อยๆ ย้านกินบ่เบิดนะคะเนาะ แวะมาทักทายเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะคะ ได้อิหยังกินกันเนาะจ้า ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะค่ะเนาะ ทางประเทศอังกฤษ ทางต่างประเทศ หลายๆ ประเทศเนาะค่ะ พอเข้าหน้าหนาวแล้ว สาก็จะมีปัญหาในเรื่องของ <laughs> การกินอาหารค่ะทุกคน อากาศมันเย็นนะ แต่ว่าอากาศมันเย็นหลายๆ มันหนาวหลายแล้วบัดนี้ ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการกิน แล้วก็การดื่ม ดื่มน้ำ สาดื่มน้ำแทบจะบ่ถึงห้าแก้วต่อมื้อเลยค่ะทุกคน มันหนาว มันเย็นเนาะ มันก็บ่หิวแหม บ่หิว บ่อยากดื่มน้ำ แต่ก็พยายามดื่ม แล้วก็อาหารก็กินอีหยังมันก็เย็นไปเบิดค่ะทุกคน บ่คือหน้าร้อนเด้อค่ะ หน้าร้อนนี่ อยากกินนั่นอยากกินนี่ แคบหมูยี่ห้อนี่ ถุงนี่บ่ดีเลยค่ะทุกคน เค็ม ยี่ห้อนี่ต้องจำไว้ค่ะ บ่ซื้อกินอีก มันออกเค็ม ตำส้มตำก็ตำมาแบบจืดๆ เอาค่ะทุกคน กินกับแคบหมู แคบหมูแคบ มันแซ่บอยู่เด้อจ้ะ สีมันเข้ม มันเผ็ดอยู่ แต่ว่าแสงไฟในบ้านสามันบ่สว่างค่ะทุกคน หลายอย่าง ข้างนอกมันก็มืดค่ะ อากาศครึ้ม เดี๋ยวแดดออก เดี๋ยวฝนตกค่ะทุกคน มื้อนี้ก็วันศุกร์แล้ว วันศุกร์แล้วจ้ะ มื้ออื่นวันเสาร์แล้วค่ะทุกคน วันเสาร์สากับครอบครัวก็จะเดินทางไปเบิ่งฟุตบอลเด้อค่ะทุกคน ยำถืกเปลือกบักนาว พอเข้าหน้าหนาวแล้วก็ไปนั่งในสวนบ่ได้แล้วค่ะทุกคน หมดฤดูทำสวนละ เผ็ด <laughs> โอ้ย เส้นขนมจีนแช่ตู้เย็นไว้ เวลาจะเอามาตำใส่ส้มตำหรือมากินนี่ สาต้องเอามาอุ่นมาต้มอีกรอบหนึ่งก่อนเด้อค่ะทุกคน เพราะว่ามันแข็งมันเย็นคัก
I think he accidentally touched the plate underneath the time. I mean, yours busted. So, I just want to take the alternative.
เชือก นี่ยังไอเว่น <laughs> เด็กน้อยอยู่บ้านนะคะทุกคน โรงเรียนปิดเทอมนะคะ กินกับส้มตำได้อยู่ค่ะทุกคน แต่กินเปล่าๆ เนี่ยเค็มมากเลย ส้มตำก็ตำมาแบบบ่เค็มเอา สาต้องขออนุญาตจบคลิปแค่นี้กันแล้วค่ะทุกคน คลิปมันยาวแล้วจ้ะ เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกคนหลายๆ นะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้สาหน่อยนะคะทุกคน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ